โอเคครับ เอาเป็นว่า อินเทอร์แลกเนี่ยในประเทศไทยก็มีมานานหลายปีแล้วนะครับ นานกว่า 30 ปี ทุกๆคนจะถูกพัฒนาแนวคิด บุคลิกและการพูดให้เป็นผู้นำเราไม่ใช่เด็กธรรมดา อินเทอร์แลกนี่คือชื่อของพวกเรา การบำเพ็ญประโยชน์เป็นงานที่เราต้องทำ เพราะงานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญประโยชน์คืองานของเราเพียงแต่ว่าเราต้องทำให้ถูกต้องตาม3แนวทางที่โรตารี่ให้ไว้ ซึ่งส่วนใหญ่ทำได้แค่2บางโรงเรียนทำได้แค่1อะไรครับเมื่อกี้สอนไปแล้ว1การให้บริการ สโมสรเรียกเต็มๆหน่อยลูกสโมสร หมายความว่าสโมสรเนี่ยที่ก่อตั้งมาปั๊บต้องมีนายกมีเลขามีเหรัญญิกมีคณะกรรมการต่างๆต้องมีการนัดประชุมกันอย่างน้อยๆเดือนละ ไม่แม่นเนี่ยเดือนละ2 ครั้ง 2 ครั้ง ต้องมีประชุมนะ อย่าละเลยเพราะการประชุมเป็นการที่จะเริ่มรวมตัว นะ ก่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้แก่ การบริการสโมสรต้องมีการประชุม ทุกคนต้องมีหน้าที่มี เรื่องราวมาพูดคุยไม่ใช่อยู่ๆมาประชุมแล้วมีประชุมอะไรเหรอ ก็ต้องมีการร่างรายงานการประชุมนะให้เผยแพร่อย่างถูกต้องเหมาะสมคนที่มาประชุมก็จะไม่เสียเวลาเรียนนะมาปุ๊บอ๋อรู้เลยว่าเดี๋ยวต้องไปทำอะไร ทุกครั้งที่มีการประชุม2 ครั้งต้องเชิญใครมาครับเป็นพิเศษ นะ ไม่ใช่ประธานพระประธานเหนื่อยตายเลย นายกอุปถัมภ์ไม่ใช่สโมสรอุปถัมภ์แจ้งให้สโมสรอุปถัมภ์ทราบทุกครั้งว่าจะมีประชุมวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ว่าเลย โทรก็ได้สมัยนี้นะไลน์บอกก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีจดหมายไหมครับ เดี๋ยวนี้ไม่อะมันจำเป็นเลยนะเพราะว่าเรากันเองอยู่แล้วแต่บอกให้ท่านทราบ ท่านมาหน่อยนะคะอ่อนนิดหนึ่ง นะท่านไม่ว่างอย่างนั้นท่านส่งตัวแทนมาได้ไหมครับต้องมีตัวแทนของโรตารี่1คน คนคนนั้นคือที่ปรึกษา ใช่ไหมเป็นที่ปรึกษา advisor ของโรตารี่ที่มีต่ออินเทอร์แลกเพราะฉะนั้นนี่คือการประชุมที่ถูกต้องต้องมีทุกครั้งนะครับมีผู้ใหญ่มาไม่ใช่ประชุมกันเอง นะที่นี่ท่านผอ.การันตีว่าดีมากแล้วผมชอบคำพูดนี้ฮะไม่มีเรื่องชู้สาวอันนี้ขอการันตีเลยว่าไม่มีแน่นอน ไม่แต่โรตารี่เราด้วยกันเนี่ยครับบางทีเราก็ไปผู้ชายผู้หญิงเนี่ย นั่งรถไปด้วยกันทำงานด้วยกันนู่นนี่เนี่ยใจนี่คิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยโครงการนี้ต้องสำเร็จงานนี้ต้องทำให้ได้ คือมันเลยวัยที่จะเราจะเรื่องชู้สาวไม่มีแน่นอน 1,000% นะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ดีมากๆของเด็กเหล่านี้นะครับที่เขาจะคบกันแบบเพื่อนจริงๆแบบเพื่อนจริงๆแล้วก็ <coughs> ต่างโรงเรียนที่มาเนี่ยทำให้เป็นมิตรภาพ